สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้เฮาสิมาทำความรู้จักกับบุญผะเหวด ประเพณีอันยิ่งใหญ่ที่สะท้อนถึงความศรัทธาและคุณค่าทางวัฒนธรรมทางอีสาน บุญผะเหวดหรือบางคนเอิ้นว่าบุญมหาชาติ หมายถึงพิธีกรรมที่จัดขึ้นเพื่อฟังเทศน์มหาชาติทั้ง 13 กัณฑ์ ซึ่งเว้าฮอดเรื่องราวของพระเวสสันดร พระโพธิสัตว์ผู้มีจิตอันเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและการเสียสละ คำว่าผะเหวดมาจากคำว่าพระเวส หมายถึงพระเวสสันดร การฟังเทศน์มหาชาติถือเป็นการสร้างบุญใหญ่ เชื่อกันว่าผู้ที่ได้ร่วมงานและฟังเทศน์ครบทั้ง 13 กัณฑ์ในวันเดียวจะได้มีบุญเกิดในยุคพระศรีอริย์
ความสำคัญของบุญผะเหวดเด้อจ้า บุญผะเหวดนี่มีความสำคัญในหลาย ๆ ด้าน บ่ว่าสิเป็น 1. ด้านของศาสนา พิธีนี้นี่สอนเฮาในเรื่องของความเมตตา การเสียสละ แล้วก็การให้จ้า โดยสอนเฮาผ่านเรื่องราวในพระเวสสันดรชาดกจ้า 2. ด้านสังคม งานบุญผะเหวดนี้เป็นโอกาสหนึ่งที่เฮ็ดให้ชาวบ้านในหมู่บ้านมารวมตัวกันจ้า แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีแล้วก็การร่วมแรงร่วมใจกันของคนในชุมชนจ้า แล้วก็ 3. ด้านวัฒนธรรม ประเพณีนี้นี่สะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์แล้วก็วิถีชีวิตของชาวอีสานบ้านเฮาเด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นการแห่ข้าวพันก้อน การเลี้ยงอาหารพ่อแม่พี่น้องจ้า แล้วก็การฟังเทศน์นำกันจ้า
บุญผะเหวดเป็นส่วนหนึ่งของฮีต 12 คอง 14 หรือประเพณีที่ชาวอีสานปฏิบัติในแต่ละเดือนมาตั้งแต่โบราณ งานบุญนี้มักจัดขึ้นในเดือน 4 หรือเดือนมีนาคมของทุกปี ตามตำนานเล่าว่าบุญผะเหวดเริ่มต้นมาจากความเชื่อในการฟังเทศน์มหาชาติที่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เพื่อแสดงความศรัทธาและสะสมบุญใหญ่ ชาวอีสานจะมีการเตรียมงานอย่างยิ่งใหญ่ เช่น การจัดขบวนแห่ข้าวพันก้อน เพื่อเป็นเครื่องหมายของการถวายทาน
บุญผะเหวดบ่ได้เป็นเพียงงานบุญที่ยิ่งใหญ่ แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมโยงความศรัทธาและความเป็นหนึ่งเดียวของชุมชน มื้อนี้เฮาก็ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญและความสวยงามของบุญผะเหวด พวกเฮาหวังว่าทุกคนสิเห็นถึงคุณค่าของประเพณีมากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณและสวัสดีจ้า